ครั้งแรกที่นานจิงนะฮะไม่เคยมาเหมือนกันหนาวหนาวเย็นเหมือนกันแล้วก็ดูจะเงียบกว่าเซี่ยงไฮ้นิดนึงนะมาแล้วครับผมบะหมี่ชามใหญ่นี่มือนี่มือใหญ่มากนะครับใส่ทุกอย่างนึกอะไรใส่ก็ใส่เข้าไป In Thai we call ครุฑ
Crude, yes, crude.
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำบริสุทธิ์ก้อนนี้สึก ส่วนที่นี่ครับก็เป็นแหล่งเป็นสวนสาธารณะที่เหมือนกับคนรวยโบราณนะแบบสร้างโคมไฟช่วงหนึ่งเดือนครึ่งที่ที่บอกนะครับนี่โหที่เป็นมังกรอุ้ยขยับได้ด้วยดูดีๆสามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศา
พี่หนุ่มมีโหนกระแสพี่
มันก็สวยมันก็สวยวัดหนิวโช Temple นะฮะเป็นวัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะฮะโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วระดับเทพบอกแล้วคนนี้ถ้าได้เป๊ะมันยากมากนะดูดิ perfect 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 ตลอดเลย ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หงเฉียว Railway Station นั่นคือสถานีรถไฟหงเฉียวครับเราจะนั่งไปนันจิงนะฮะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าขับรถไปเขาบอกว่า สี่ห้า ชั่วโมงแต่คนที่นี่เขานิยมมากเลยกับการขึ้นรถไฟดูสิที่นี่คือใหญ่มากนะคนแน่นแบบแน่นปักอ่ะก็เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศบนรถไฟครับว่าเบาะเบอร์ที่นั่งเขาเป็นยังไงนะแต่เห็นว่าน่าจะไฮโซอยู่เดี๋ยวไปนั่งจากเซี่ยงไฮ้ไปนันจิงนะครับไปดูบรรยากาศกัน ถึงแล้วนะฮะที่สถานีรถไฟนานจิงครั้งแรกที่นานจิงนะฮะไม่เคยมาเหมือนกันหนาวหนาวเย็นเหมือนกันแล้วก็ดูจะเงียบกว่าเซี่ยงไฮ้นิดนึงนะเราไปดูเมืองนานจิงกันดีกว่านะครับเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้นะฮะว่าดีแจ๋วยังไงนะครับไปมีความรู้สึกว่าทุกอย่างใหญ่มากเราดูตัวเล็กไปเลยรถไฟที่หนานจิงเนี่ยนะฮะโอ้โหเรียกว่าใหญ่สุดในเอเชียเลยมีสี่ชั้นทางออกหลายทางมากเมืองนี้ถูกเลือกเป็นเมืองหลวงเนี่ยตั้งหกครั้งแล้วเมืองนี้มีประชากร เก้าจุดห้า ล้านคนนะครับเซี่ยงไฮ้มียี่สิบสองล้านเลยนะครับแต่ว่าที่นี่เล็กกว่าก็ไม่ได้เป็นเมืองหลวงอีกต่อไปแล้วก็ก็ย่อมลงมาย่อมลงมานิดนึงอากาศดีมากนะ อันนี้นะครับก็อยู่ที่ Memorial Hall นะฮะพิพิธภัณฑ์สงครามนานจิงนะฮะที่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะที่ญี่ปุ่นบุกมาช่วงธันวาคมปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะฮะอันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศละเอียดอ่อนเนาะเอาว่าเราเป็นผู้ชมแล้วกันแล้วก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเรียนรู้จากสงครามที่เห็นนี่คนเยอะมากคิวตอนนี้คือแบบยังแบบว่าเพิ่งจะเก้าโมงกว่าเองคิวยาวมากแล้วก็เด็กๆวัยรุ่นมากันเยอะมากเลยครับไม่ใช่ว่าคนแก่มาแต่พิพิธภัณฑ์นะนี่คือวัยรุ่นมาเด็กๆมากันเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นภาพในอดีตนะครับภาพความเสียหายจากสงครามครับที่แบบว่าการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินนะฮะลงมาโดนเด็กอะไรเงี้ย สิ่งก็จำลองบ้านเรือนก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าจำลองภาพในยุคนั้นที่มีสงครามแล้วก็เครื่องบินมาทิ้งระเบิดอะไรเงี้ยเขา present ได้ดีนะสร้างอารมณ์ร่วมให้คนมาดูได้แบบ เราไม่ใช่คนจีนเรายังรู้สึกดิ่งรู้สึกอินแบบรู้สึกเศร้าไปด้วยเลย อันนี้อ่านตามข่าวหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าชื่นชมทหารญี่ปุ่นนะครับว่าไม่คิดว่าเขาจะทำงานได้ดีขนาดนี้ดู such a good job ก็คือตัดได้สองหัวอะไรเงี้ยครับเป็นยุคสงครามเนาะมันก็โหดร้ายอยู่แล้วพวกเชลยศึกนะ ที่จับเฉลยก็ถามเขาว่าทำไมมันไม่เหมือนสงครามอื่นคืออ่ะก็จับเฉลยก็จับไปอะไรเงี้ยเหมือนต้องฆ่าด้วยเขาบอกว่าเหมือนตอนนั้นที่ทางญี่ปุ่นบอกว่าเหมือนกับไม่มีอาหารและน้ำจะมาใช้เลี้ยงเฉลยศึกเพราะว่าจำนวนเยอะมากอะไรเงี้ยครับเป็นวิธีการฆ่าให้ได้ทีละจำนวนมากๆด้วยเวลาอันสั้นที่สุดอายุอายุสิบหกเนี้ยก็โดนแบบโดนข่มขืนน่ะเจ็ดถึงสิบครั้งต่อวันในเป็นเวลาสามสิบแปดวันแต่นี้ก็ไม่มีคนสัมภาษณ์จริงๆนะมันเข้าไปยื่นไปนะมันมีคนแก่ที่ที่ยุคนั้นเขาโดนข่มขืนมาให้สัมภาษณ์รายการอันนี้ก็เป็นชาวต่างชาตินะฮะที่อยู่ในนานจิงตอนนั้นนะครับก็เห็นการทารุณกรรมมากๆเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยร่วมกันสร้าง safety zone ขึ้นมา คุณจอห์นแรปเนี่ยนะครับเป็นคนเยอรมันนะครับเป็น ambassador เป็นทูตนะฮะแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยเขาบอกว่าทำงานอยู่บริษัทซีเมนต์บ้านท่านจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่เขาบอกว่าเอาคนเข้ามาเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนฆ่า เพราะคนที่ไฟติดยังมีชีวิตอยู่และคนที่ไฟดับเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้ว ครับตอนจบของพิพิธภัณฑ์นะฮะเป็นตัวหนังสือจีนนะครับเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ลืมนะฮะแต่จะจำไว้เป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดอะไรอย่างนี้อีกในอนาคตครับอันนี้รูปปั้นคุณอลิชางนะเป็น Chinese American นะครับเป็นผู้แต่งหนังสือเรื่อง The Death of Nanking นะครับและเหตุผลที่เขาสร้างพิพิธภัณฑ์ Memorial Museum ที่นี่นะเพราะว่าจุดที่พบโครงกระดูกมากที่สุดก็คือบริเวณนี้สร้างพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครอบจุดนี้ไว้เลย เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ของนานจิงเขาบอกชามใหญ่มีทุกอย่างทุกเนื้อ local local แบบว่าไม่ต้องหรูบอกเขาขอไม่หรูขอแบบว่าอิ่มๆโอ้อันนี้มั้งคนรอคิวเต็มเลยแบบว่าเจ้าดังเออคนเยอะคนเยอะคนเยอะโอ้ใช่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 ดูนี่ดูชามก็เริ่มเลย ก็อยู่ร้านบะหมี่ชามยักษ์ก็เป็นร้านที่คนต่างชาติไม่รู้จักมีแต่คนนานจิงที่รู้จักนะฮะแต่สังเกตคนแน่นคิวยาวเลยนี่มีคนถ่ายไว้ด้วยเนี่ย มาแล้วครับผมบะหมี่ชามใหญ่นี่มือนี่มือใหญ่มากนะครับดูเลยแล้วกันนี่นะฮะก็จะมีกุนเชียงหมูหนังหมูใช่ไหมเพราะหมูอะไรอย่างงี้เนาะก็เรียกว่าอย่างงี้ใส่ทุกอย่างนึกอะไรใส่ก็ใส่เข้าไป ร้อนเอออร่อยนะรสชาติเอออร่อยอร่อยรสชาติแบบดีไม่จัดเกินไปแล้วไม่ไม่จืดเกินไปดีเลยเอาละลุย เอามา ตะเกียบสั้นเอาไม่อยู่อ่ะคิดดูเดี๋ยวต้องให้ตะเกียบยาวเพราะว่ามันใหญ่อ่ะมันสั้นอ่ะเออมันจะจมต้องให้ตะเกียบยาว
ให้คะแนนหน่อยครับ
อ่ะดูจากชามคนอื่นก่อนอ่ะชามมึงนะเหลือบานเหลือบานเหลือบานนี่หมดดูคนเดียวดูหมดเจ็ดได้เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วกินเส้นนะครับแล้วก็ติดว่าเครื่องในเยอะไปหน่อยแต่เขาบอกว่าร้านนี้มันดังมากแล้วก็แบบคน local มากินแน่นกันสังเกตคนเพียบเลยนะอ่ะถ้าใครมาสายเส้นสายเครื่องในก็ควรจะมา เรามาที่นานจิงที่พิพิธภัณฑ์ของเขานะครับ อันนี้คือมาถ่ายสัมภาษณ์ด้วยกับช่องเจียงซูทีวีของเขานะฮะก็อย่าคิดว่าช่องเรามีแต่พิพิธภัณฑ์นะ อันนี้คือเป็นไฟบังคับต้องมานิดนึงเดี๋ยวเราดูแบบจ้ำๆเอานะฮะ ไมค์เขาดูไฮโซมากเลยนะเคยไหมไมค์เราเบลเลอร์เบล่าเกะกะมาก บี จี ไอ เข้าได้นะครับ
Hey, in Jiangsu followers, we're at the Nanjing Museum. Also, welcome a big star.
Hi, my name is Pong. Hi, nice to meet you. What's your name?
Hi, my name is Cici. Exploration now. Let's go.
Yeah, yeah, let's go, let's go. จะได้เห็นทอง เก้า กิโลของจริงนะขุดเจอที่นี่แหละครับที่เมืองเจียงซู คือเจียงซูเป็นมณฑลแล้วก็นานจิงเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงของเจียงซูครับคนที่นี่เขาแบบบ้านเราเหมือนแบบว่าเราชินกับ activity ส่วนใหญ่เราจะเดินห้างใช่ไหมแบบฟังเพลงอะไรเงี้ยที่นี่เขาไป park มาพิพิธภัณฑ์มาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมว่าก็น่าทำพาลูกหลานมาเที่ยว museum บ้านเราไม่มีใครไปนะพิพิธภัณฑ์เนาะของเรานี่ดูลูกเหล็กแดงๆเต็มเลย อันนี้ครับเป็นหมอนของคนรวยครับหมอนแข็งๆก็เป็นหินเนี่ยเวลาหน้าร้อนเนี่ยนอนแล้วมันจะเย็นเฉพาะของคนรวยโบราณเท่านั้น ก็อันนี้เป็นกษัตริย์ช่วงสุดท้ายของจีนนะฮะที่เราเคยได้ยินเนี่ยจักรพรรดิโลกไม่ลืมปูยีนะฮะสิ้นสุด เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็หมดละเป็นเริ่มเป็นยุคพรรคคอมมิวนิสต์แล้วประวัติศาสตร์จริงๆยาวมาก <laughs> ต้องไปศึกษากันยาวๆเลย ก็บอกว่าก็อันเนี้ยที่เราเคยไป Forbidden City ก็คือปราสาทพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งครับก็คือต้นตระกูลหมิงเนี่ยนะครับไปสร้างไว้ที่ปักกิ่งแต่ออกแบบหรือว่าเคยสร้างที่นานจิงด้วย แต่ว่าทุบทิ้งทำลายทิ้งไปแล้ว แต่ว่าคนออกแบบเนี่ยก็ยังเก็บดีไซน์นั้นไว้แล้วไปสร้างจริงที่ปักกิ่ง ก็อันนี้เป็นอิฐที่เขาสร้างเป็นกำแพงเมืองที่นานจิงอะทุกก้อนจะมีชื่อเหมือนการันตีว่าแบบหินนี้คุณภาพดีคุณภาพถึง อันนี้เป็นจักรพรรดิหมิงนะครับต้นตระกูลหมิง dynasty นะฮะตอนนี้คือรูปที่เท่ๆเนี่ยเป็นรูปที่แกเป็นกษัตริย์แล้ว แต่เนี้ยเขาบอกคิดว่าคนเนี่ยเชื่อว่ารูปนี้คือรูปจริงของแกเพราะอันนี้เป็นจุดที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเริ่มตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าจะมีเหมือนครุฑแล้วก็มีช้างด้วย In Thai we call ครุฑ
Crude, yes, crude.
การูดาแล้วเขามีว่าเขาได้ยีราฟมาจากแอฟริกา แล้วก็เอามาที่ให้ให้กษัตริย์ดูกษัตริย์ก็บอกไม่รู้ว่าคืออะไร ถามนี่คืออะไรบางคนก็บอกหมูบางคนก็บอกม้าอะไรเงี้ยครับจริงๆคือยีราฟเดี๋ยวจะไปดูทองนะฮะหนัก เก้าจุดหนึ่ง กิโลนะฮะตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะฮะเจอเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อนอย่าไปแตะโดนนะล้มได้อยู่ยาวอะถ้าทำตกทำหล่นได้อยู่ยาว
อ๋อหมายถึงว่าอยู่เที่ยวในประเทศเขายาว
โอ้ก็น่าจะฮ่องกงฮ่องกงหนมน้ายาวๆ เขาเป็น Golden Beast ก็คือเหมือนกับสัตว์ประหลาดแต่จริงๆ มันคือเสือดาวคือ leopard นะครับเป็นเสือดาวทองเขาบอกว่าประดับบ้านคนรวยโบราณวางไว้สี่มุมอ่ะนี่ไปดูของจริงเป็นทองที่เขาบอกเนี่ยเก้ากิโลกว่านี่คนดูคนมุงเพียบเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทองคำบริสุทธิ์ทองคำหนึ่งกิโลเนี่ย search แล้วก็เท่ากับ หกสิบห้าจุดเก้า บาทอ่ะลองคูณดูนะคูณสดๆเลยนะฮะตอนนี้มี เก้าจุดหนึ่ง กิโลคูณ หกสิบห้าจุดเก้า เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททองคำบาทเท่าไหร่นี่
สี่หมื่นเก้า
คูณ สี่หมื่นเก้าพัน ก้อนนี้รู้สึกจะ ยี่สิบเก้า ล้าน แต่หมายถึงว่ามูลค่าทองนะ แต่ถ้ามูลค่าของประวัติศาสตร์ของเรื่องราวก็ประเมินค่าไม่ได้ครับ พาไปดูโคมไฟที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเขาบอก สองพัน ปีมาแล้วนะ สมัยราชวงศ์ฮั่นนะฮะเขาบอกสร้างโดยคนรวยๆสมัยนั้นแหละ อันนี้เป็นพวกคนรวยคิดที่ท้องจะใส่น้ำไว้ประมาณนี้นะฮะพอจุดไฟปึ๊บเข้าไปฮะควันจะเข้าไปนี้เข้าไปที่น้ำทำให้ห้องเนี่ยไม่เหม็นไม่เหม็นควันเป็นการแบบว่าเก็บควันไว้ในน้ำเรียกว่าเป็นแบบว่าภูมิปัญญาของคนจีนในยุคนั้นนะครับอันนี้เป็นโซนความเชื่อหลังความตายนะฮะอันนี้ทำด้วยเจดคือน่าจะเป็นหยกนะช่วงราชวงศ์ฮั่นนะก็คือฮ่องเต้เวลาเสียชีวิตนะฮะก็คิดว่าชีวิตหลังความตายเป็นเป็นสิ่งที่เชื่อมากอยู่แล้วในตอนนั้นเอาหยกเนี่ยทำเงี้ยกวนต่อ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 แล้วเอาร่างตัวเองเข้าไปข้างในและเชื่อมด้วยเงินกับทองอ่ะเพื่อว่าจะได้มีชีวิตหลังความตายอย่างยืนยาวยั่งยืนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าในมือที่กำอยู่นะครับจะเป็นหยกที่แกะเป็นรูปหมูเพราะว่าถ้าเกิดแกะเป็นรูปหมูเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าหลังความตายจะมีกินมีใช้ร่ำรวยอะไรเงี้ยก็คือเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ยังห่วงเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ก็ต้องทั้งสองข้างจะกำหยกรูปหมูเอาไว้ ใครเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ยหนาวอากาศเหมือนเปิดแอร์ทั้งเมืองเลยนะแบบว่าเออนี่นานจิงครั้งแรกครับ
โอ้สวยมากนะ
ตอนนี้อยู่ที่ปายลิ่วโจวกงหยวนหรือว่าสวนสาธารณะปายกู้ยวนนะฮะอันนี้เขามีจัดงาน Lantern Festival คือโคมไฟนั่นเองนะครับสวยมากเลยใครว่างหรือได้แวะมานานจิงแวะมาได้จะมีช่วงกลางๆกุมภานะครับถึงสิ้นเดือนมีนาจริงๆตำนานของของโคมนะฮะที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยคนจีนเขาชอบลอยโคมเหมือนบ้านเราอธิษฐานอะไรครับแล้วก็ลอยขึ้นไปใช่ไหมฮะส่วนที่นี่ครับก็เป็นแหล่งเป็นสวนสาธารณะที่มันเกี่ยวกับคนรวยโบราณเนี่ยแบบมาสร้างร้านอาหารสร้างบาร์อะไรเต็มเลยแล้วก็เลยสร้างโคมไฟช่วงหนึ่งเดือนครึ่งที่ที่บอกนะครับนี่โหที่เป็นมังกรอุ้ยขยับได้ด้วยดูดีๆ อย่าเพิ่งตะลึงนะนี่ตะลึงป่ะผีเสื้อทำเป็นแบบโบยบินด้วยนะกระพริบนะพริบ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 ดู เพราะว่าที่นี่นะฮะนานจิงก็คือเป็นเมืองหลวงของเจียงซูถ้าในสามก๊กเนี่ยก็คือเป็นถิ่นของซุนกวนจะมีเล่าปี่โจโฉซุนกวนนะอันนี้เป็นแก๊งซุนกวนนะครับบอกมีหลุมศพซุนกวนอยู่ด้วยนะฮะฝังไว้ห่างจากตัวเมืองไปประมาณสามสิบนาทีนะครับเป็นภูเขาเลยเป็นหลุมศพซุนกวนเอามีตู้ติ๊กเกอร์ซะงั้นเคยมีสมัยวัยรุ่นเลยอะไปสยามอะไรเงี้ยก็ต้องถ่ายติ๊กเกอร์กับแฟนก็ถ่ายติ๊กเกอร์ใช่ไหมนะโนเนะโนเนะหน่อย
สวยมากจะไม่เก็บไว้หรอกเขาเลิกกัน
มันนานมากแล้วครับถึงอยากเก็บมันก็คงปลิวว่อนหายหมดแล้ว หมวกเขียวของคนจีนเนี่ยไม่ดีในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าเหมือนใครใส่หมวกเขียวเลยเหมือนก็เอาง่ายแฟนหรือ <laughs> อยากจะไปมีชู้มีกิ๊ก
จริงไหมเนี่ย
อ้าวถอดสิมึงอะหมวกเขียว
เฮ้ย
ลองปัง
แทงแทง
ลองเหล่า
แทงแทง
มันเลยโทโทกงสวยเบ่งปัดยาว
มังกรกับคนจีนนี่คู่กัน
คู่กันอยู่แล้วเป็นสัตว์มงคลนะครับแล้วก็เป็นสัตว์มงคลที่นำมาซึ่งความร่ำรวยเฮงๆอันนี้เชิดสิงโต เขาบอกว่ากันว่าคนจีนยุคโบราณนะฮะโชว์ความรวยกันด้วยนกด้วยเหมือนกันใช้ซื้อนกมาเลี้ยงนะครับแล้วก็ใส่กรงแล้วก็เอามาโชว์กันหน้าบ้าน ตำนานดอกบัวยังไงนะนี่ดอกบัวนี่
ตำนานรักดอกบัว ดอกบัวเป็นพืชที่เกิดอยู่ในจากตมจะดีหรือจะร้ายขึ้นอยู่ที่ตัวเขา
อ่า
ไม่ว่ามันจะอยู่ในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะแต่ถ้าเขาดีอ่ะมันก็จะเติบโตอย่างสวยงาม
พี่ผมฝากด้วยไปนอนรอที่โรงแรมแล้วไปนอนรอที่โรงแรมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทีมงานเรานึกจะไปก็ไปนะอ่ะอันนี้แต่กล้องไม่อยู่แล้วก็ถ่ายเองไม่มีอะไรครับแค่ให้ดูความสวยงามของสวน Lantern Festival นะฮะโคมไฟก็เป็นเรื่องของความมงคลนะฮะอันนี้เขาทำกันจริงจังมากเลยสวยเลย โอ้โหเลิศอากาศตอนนี้ก็ประมาณสักแปดองศาได้นะฮะหนาวทีเดียวเชียวไปลู่โจวกงหยวนหรือว่าสวนสาธารณะไปลู่โจวมาเที่ยวกันได้ช่วงกุมภาถึงมีนาสวยมากเลยถ่ายรูปกันเรียกว่าเมมเต็มแน่นอนนะฮะ
มาทำอะไรที่นี่ครับพี่
ถ่ายสัมภาษณ์กับเจียงซูทีวีนะครับก็เสมือนมาช่องวันช่องสามอะไรของเราบ้านเราอย่างนี้นะครับคือเป็นช่องของเขาช่องหนึ่งที่จีนก็จะที่เรารู้จักก็อย่างละครผมเนี่ยจะมาออกช่องอันฮุยเยอะก็มีเรื่องมีหนังมีละครโอ้อะไรเขาเต็มไปหมด อันนี้ฮะก็คือเป็นแอป search ข่าวของทางจิงซูนะครับเลยลองให้ลอง search ข่าวที่เมืองไทยดูมีนายกด้วยนะอันนี้ก็เป็นแบบว่าช่องวิทยุหนังฟังเพลงอันนี้เป็นช่องของอินเตอร์ก็ทางออนไลน์เขาก็มีสี่ช่องที่เป็นแพลตฟอร์มของเขานะอ่านี่เดี๋ยวไปดูห้องห้องถ่ายทอดสดของเขานะครับ นี่ไลฟ์เลยนี่นะลองก็เป็นนักข่าว
ออกผลกระแสเหมือนกันนะ
คดีอะไรดีครับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่านข่าวครับผม สามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศา
พี่หนุ่มมีโหนกระแสพี่โหนอะไร
มันก็สวยมันก็สวย
จริงๆพี่เคยเป็นผู้ประกาศป่ะ
ไม่เคยก็ยากนะบ้านเราต้องมีใบใช่ไหมแล้วก็ต้องพูดชัดๆที่นี่ครับรายการที่น้องบอกนะว่าเขาดังคือ
อ่า
Match Good รายการ dating อะไรเงี้ยเป็นรายการที่เรตติ้งดีของเขามากเลยนะครับเขาน่าจะคล้ายๆแบบเหมือนบ้านเราอะไรนะลูก
ไม่เอา
เออ Take Me Out อะไรเงี้ย
ไม่อยากให้เราไป
ไม่ใช่ โอ้ อ่า อ่านี่เป็นไงโอ้โหอันนี้เอาจริงอันนี้ในเมืองไทยยังไม่เคยเห็นนะอ๋อ อันนี้ request เขาบอกขอเป็น background แบบอวกาศนี่มาแล้วนี่เอ้ย coming อยู่บนดวงจันทร์ on the moon เขาบอกว่า background นี่เปลี่ยนอะไรก็ได้เลยแล้วแต่แต่เราใช้เวลาในการเขียนในการ create นะแต่ได้หมด อันนี้เป็นหน่วย เอ ไอ หน่วยความฉลาดอย่างภาพเก่าภาพซีดภาพโบราณก็ทำเป็นภาพใหม่ภาพคมภาพชัดได้นะเขาบอกว่าเสียงเนี่ยเราแค่พูดสมมติดูดเสียงลงไปแบบนี่ฮาวสวัสดีครับเนี้ยเอาไปพูดได้เป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประโยคเป็นเสียงผมได้เลยคือ เอ ไอ ของเขาล้ำสุดๆไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันอ่ะดูง่ายๆเลยเป็นหน้าพี่คนนี้แต่สามารถเป็นคนนี้ได้
แต่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันล้ำมากเลยนะครับยิ่งมาจีนนี่โอ้โหเรื่อง เอ ไอ ล้ำล้ำจัดถ้ามีวิดีโอยาวๆนะครับหรืออะไรเงี้ยเลือกได้เลยเป็น เอ ไอ ที่ตัดต่อให้เราได้แบบง่ายๆเลย เมื่อกี้
มาสรุปสรุป
เดินพุ่งมามาจับมือเลยประธานไปครับไปจับมือประธานเขินๆนิดหน่อย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Now Jelly นะฮะ เป็น Best Chinese Variety Show นะฮะ อยู่ที่นี่นะครับ มิสเตอร์ เจ เจ Hi, nice to meet you นี่ เอาเอาไกด์ที่ครับนะฮะอ่ะเราสอนพูดภาษาไทยดีกว่า
Nice to meet you. สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
ชาวฟ้าพาฟ้าอิงฟ้าพาฟ้า Right, right.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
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 Almost almost
ไม่ใช่
Almost.
ไม่เหมือนเลย วันนี้ก็มาไปดูพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เขาอีกแล้วนะครับก็มาประดับความรู้แล้วกันเนาะก็เห็นเทคโนโลยีก็พัฒนากันมาแบบอย่างยาวนานมากอะไรอย่างเงี้ยครับจนมาเป็นจีนทุกวันนี้ก็ใครสนใจประวัติศาสตร์จีนก็ต้องมามาดูพิพิธภัณฑ์เขาเยอะ
เห็นทีมงานมาตามตามเราสองวันแล้วเขามาตามทำอะไร
ครับเขามาจากเจียงซูทีวีนะครับ จี เอส บี ซี เจียงซู Broadcasting Corporation ก็คงมาถ่ายคนดังครับ <laughs> พูดเล่นครับก็คงรู้ว่าเรามาอะไรเงี้ยเขาคงเขาคงรู้สึกดีใจว่าเราแบบก็มาสนใจวัฒนธรรมเขาอะไรก็ปกติครับเวลาใครมาชอบอะไรไทยๆแล้วก็ happy ใช่ไหมก็เป็นเกียรติกับเรากับเขาด้วยนี่ครับโอ้โหเด็กๆมาพิพิธภัณฑ์เต็มเลย
ไม่ใช่เขามาหาพี่
เกินไป สักคันไหม
โอ้
สักคันไหม
รถเหรอ
ช้อน ทำดีเดี๋ยวให้สี่ขั้น
หมายถึงระดับเหรอ
บันได
เฮ้ยจบจบเลยไม่ต้องเรียกละ ไปไหนอะพี่
ก็ไปกินข้าวอันนี้ไง
เฮ้ยพี่ใจเย็น ไปไหนอ้าว
แยกกันนี้เหรอ
พี่แล้วคันนี้
ใครก็ไม่รู้
โอ้
ครับ bye bye ดิกั้นใจ bye bye นิดเดียวเลยกั้นใจ bye bye นิดเดียว
บ๊ายบาย
พี่ผมหล่อไหม
กำลังจะไปวัดนิวโช Temple นะฮะเป็นวัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะฮะส่วนเดียวในโลกที่เจอคือส่วนเศียรของท่านนะครับเป็นเพียงว่าเป็นที่เดียวที่สามารถเจอได้ที่นี่นะครับก็ต้องไปดูหน่อยนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับอลังการมากเลยใครแวะมานานจิงและเป็นชาวพุทธเนาะก็ต้องมาสักการะนะฮะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเศียรนะฮะเขาบอกว่าได้มาจากอินเดียเนี่ยในช่วงโบราณเลยที่แบบว่าเขาพบกระดูกของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ แปดหมื่น กว่าชิ้นนะฮะแล้วก็เอามาให้กับทางกษัตริย์จีนในราชวงศ์เพราะว่าราชวงศ์นั้นเขาชอบศาสนาพุทธมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ส่วนที่เป็นศีรษะเป็นพระเศียรมานะครับมาประดิษฐานบนนี้ที่นี่นะครับเกร็ดความรู้ใหม่คือ
Yeah, Beijing, Sri Lanka, two.
เบจิงศรีลังกากับเป่ยจิงเนี่ยมีกระดูกท่านส่วนฟันนะครับแล้วก็ what you say
山西。
ส่วนของนิ้วนะครับทำสวยมากเลยอ่ะเป็นพระพุทธเจ้าปางนอนอยู่แล้วก็มีความเป็นควันควันมีนะเจ๋งเลยครับต้นอโศกนะฮะอันนี้เป็นตัวแทนที่ที่พระพุทธเจ้าเกิดอันนี้เป็นต้น Bodhi Tree คือต้นโพนะฮะเป็นตัวแทนของ Buddha Enlightenment ก็คือตรัสรู้ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งของที่นี่คือพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาทำถึงเขาทำดีคนมาเยอะมากอันนี้ก็คือรูปวัดทั้งหมดในเมืองนานจิงนะนานจิงในวัดเพราะในเมืองนานจิงมีวัดเป็นร้อยเลย ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะครับก็เรียนมีภาษาไทยด้วยนะฮะโดยมีรูปของรอห้าของเรานะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยเขียนไว้ยาวๆเลย ที่เราต้องใส่กันรองเท้ามานะฮะคือเนี่ยเพราะว่าตึกเราตึกนี้นะครับมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะการก่อสร้างนะครับเขาเลยกลัวทุกอย่างมันจะเป็นรอยคือต้องถนอมไว้นะครับแล้วก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็น holy place นะที่หลักศักดิ์สิทธิ์ก็คือไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับโหเป็นวัดที่ราคาสูงมากทั้งหมด เก้า ชั้นนะครับจากพื้นดินขึ้นไป สาม ชั้น และจากพื้นดินลงมาใต้ดิน หก ชั้น ทุกจุดนี่เป็นด้วยเป็นพระพุทธรูปหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปจะดูเป็นแบบสไตล์จีนนะฮะเอามือไปจับตรงนี้นะฮะนี่แล้วน้ำจะไหลออกมาแล้วก็เอาไว้ล้างมือชำระร่างกายก่อนจะไปไหว้พระห้องต่อไปที่เราจะเข้าเขาบอกแพงที่สุดถามว่าอะไรแพงก็คือแพงหมดพื้นกำแพงเพดานคือทุกอย่างแพงที่สุดเลย ครับมุมนี้แบบว่าเป็นมุมที่ถ่ายรูปที่ดีที่สุดของห้องนี้เลยนะฮะถ่ายมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับผมติ้ง ใครมาตามรอยก็มาถ่ายที่มุมนี้นะฮะบรมสารีริกธาตุส่วนศีรษะนะฮะของจริงก็คืออยู่ข้างใต้ลงไปหนึ่งชั้นนะฮะจะออกมาเฉพาะวันสำคัญเท่านั้นแต่เรามีรูปให้ดู ชาวพุทธอย่างเราก็ฟินอยู่แล้วนะฮะแบบว่าได้มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็เขาทำสวยมากเลยอะอย่างที่บอกนะค่าสร้างวัดนี่ก็มากกว่าห้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะฮะก็ประมาณเกือบ สองหมื่น ล้านบาทใครมานานจริงก็แล้วเป็นชาวพุทธยิ่งต้องมานะครับมาสักการะแล้วก็มามุมถ่ายรูปก็เยอะด้วย อ่าอันนี้ก็จะเป็นพระนะครับมีของปีนักษัตริย์เลยผมปีม้าหัวต้องโซนนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตมูนิดนึงครับผม เขาบอกพื้นเนี่ยทำจากหินอ่อนธรรมชาติเลย Natural Marble เขาบอกอย่างนี้นะนั่นนั่นเป็นเพราะเราเหตุผลที่เราต้องใส่ที่คลุมรองเท้าเพราะที่ส่วนแพงหมดนะฮะ ไอติมแอปเปิลนะฮะครูสมศรีบอกว่าถ้าอร่อยจะไปซื้อนะครับ เฮ้ย
อร่อยปะ
อร่อยอันนั้นขึ้นมาถึงจุดบนสุดแล้วของ Niu Shou Temple นะฮะเขาบอกว่าเป็น Large Durian ทุเรียนยักษ์นะฮะจริงๆแล้วคือเศียรของของพระแล้วก็เรียกเป็นหอโอ้มีเก้าชั้นนะครับถ้าอยากจะดีๆอะไรเงี้ยให้ขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับไม่มีลิฟต์จ้ะอ่ะใครมาที่นี่ฮะก็มาทำคอนเทนต์ตามรอยได้นะครับเป็นแบบเป็นเป็นสะท้อนตัวเองด้วยเห็นไหมตึ้งๆอันนี้เราก็เลียนแบบชาวบ้านเข้ามานะครับผมเพราะว่าพี่ไกด์เขาเป็นคนบอกมีอีกจุดหนึ่งครับบอกเป็นอีกจุดหนึ่งที่ฮอตมากสำหรับการถ่ายรูปลงโซเชียลนะฮะ เฮ้ยเท่อยู่นะเป็นมุมเด็ดจริงด้วยใครแวะมาที่วัดนี้นะฮะมีจุดถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆนะฮะแล้วก็ได้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะฮะส่วนพระเศียรด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศดีสวยงามนะฮะส่วนค่าเข้านะฮะก็เพียงหนึ่งร้อยหกสิบหยวนนะฮะราคาก็เกือบเกือบแปดร้อยบาทไทยมาแล้วคุ้มพูดเลยว่าคุ้มมากที่นี่นะฮะเอาตรงว่าคนไทยเนี่ยยังไม่เจอเลย Niu Shou Temple ห้ามพลาดครับ อันนี้ครับโรงแรมจินลิ่ง Hotel นะฮะเป็นโรงแรมห้าดาวแห่งแรกในประเทศจีนครับตั้งอยู่ที่เมืองหนานจิงนี่นะฮะสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหัวใกล้ๆผมเลยตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีมาแล้วนะครับอันนี้ครับก็เป็นย่านในเมืองและ downtown เข้าเมืองของนานจิงนะฮะตอนแรกนึกว่าเมืองเขาจะเงียบๆนะฮะโอ้โหไม่เงียบนะครับ
จะเดินไปไหนครับ
เดี๋ยวนี้จะเดินกลับโรงแรมนี่แล้วก็ดูเมืองไปด้วยในตัวครับแล้วก็ชิวๆมาเมืองนอกต้องเน้นเดินครับผมหรือจะจักรยานเดี๋ยวพวกมึงก็ไม่ได้อีก
รอบหน้าแก้ตัวได้ไหม
โอ้โหหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วครับก็หนนี้มาอยู่เกือบเจ็ดแล้วนะเขากลับถึงบ้านเราตีหนึ่งตีสองเลยก็สนุกครับเวลาผ่านไปไวมากเลยไม่น่าเชื่อพรุ่งนี้กลับแล้วสนุกครับจีนอย่างที่บอกนะครับเที่ยวเท่าไหร่ทั้งชีวิตก็เที่ยวไม่หมดนะฮะไปฟังเพลงพี่หอยไหมครับท่ามกลางผู้คนทำไมยังรู้สึกเหงาอยู่ เมื่อไรที่มีใครใครสักคนที่เป็นของเรา ท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนที่บอกว่าคนยังลายล้อมอยู่ก็เพลอเหงาเบาๆเอ้ยผมชอบท่อนนี้นะมันรู้สึกว่าแบบผมทุกคนเคยเป็นอยู่กับคนได้เยอะอยู่กับหลายๆล้อมเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่เหงาแต่ว่าความเหงามันอยู่ที่อะไรอยู่ที่จิตเราอยู่ที่ตัวเราเองถูกไหมบางทีอยู่คนเดียวสมมติถ้าเรา in love อยู่หรือเรามีแฟนอะไรก็ไม่เหงาก็ได้คิดถึงกันไปใช่ไหมแปลว่าความเหงาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่หรือผู้คนขึ้นอยู่กับใจเรา
ฝากแฟนๆตัดลงโซเชียลด้วยนะครับท่อนที่พูดซึ้งๆเผื่อจะเป็นไวรัลหน่อย
ครับผม ร้องเพลงเนี่ยมันก็คือมันเพราะครับ
ร้องเพลงเพราะเหรอ
เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> นี่เราก็เดินไปเรื่อยนะดูบรรยากาศเมืองเขาบางครั้งการเที่ยวมาเที่ยวต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องมีจุดหมายไม่ต้องอะไรมากหรอกตื่นมาหาอะไรกินนั่งกินกาแฟดูบ้านดูเมืองเขาก็พอแล้วครับแค่นี้ก็ถือว่าได้ท่องเที่ยวแล้ว
แต่ส่วนผู้หญิงซื้อฝากใครปะเนี่ย
หลานหลานตอนนี้มีอะไรอ้างหลานก่อนหลานเริ่มโตเป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้คือจะมีแฟนคลับจีนที่น่ารักเนี่ยเขาจะแบบว่าคนไทยก็เหมือนกันให้ของผมแล้วให้ของหลานด้วยหลังๆบางทีไม่มีของผมนะมีของไอดอลขอคอมเมนต์หน่อยว่าเด็กยุคใหม่เด็กผู้หญิงอายุสิบสองเขาเล่นอะไรกันความฝันธุรกิจอีกหนึ่งอย่างของผมนะฮะผมอยากเปิดร้านเกมโซนเงี้ยนี่เหตุผลที่เราชอบไปญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตู้เกมอะไรเนี่ยโหมันมันมากเลยอันนี้เกมเต้นในตำนานเป็นไงมีพัดลมให้ด้วยใครเต้นเหนื่อยที่มีพัดลมให้ด้วยเออ ไงดูดิมีถุงมือด้วยโอ้โหนี่แหละความฝันอีกหนึ่งธุรกิจที่อยากทำนะเปิดร้านเกมแบบนี้ที่เมืองไทยผมมั่นใจมากว่าเฮียนี่ต้องเต้นแบบกระโจยแน่นอนโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วระดับเทพบอกแล้วคนนี้ถ้าได้เป๊ะมันยากมากนะดูดิ perfect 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 ตลอดเลย ผมเมื่อก่อนตอนเด็กชอบเล่นมาก
มันคือเกมอะไร
มันเกมดันเหรียญพอเราโยนเหรียญลงไปมันจะไปดันเหรียญต่อๆแล้วเหรียญที่ตกมาก็เป็นของเรา
เคยพาสาวๆมาเล่นบาสป่ะ
ไม่เคยแต่ผมจะเป็นแนวให้สาวๆไปเล่นเกมยิงผีกับผม House of Dead อะไรเงี้ย
สนใจเอาวงนี้ไปเล่นที่ร้านไฉไลไหมครับ
โอ้โหดูตั้งอกตั้งใจทำงานมีหมดนะกองกีตาร์ครบเลยเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่ามาเล่นเกมอยู่ เกมความทรงจำในวัยเด็กมีใครชอบเกมไหนบ้างลองเม้นมาดูผมเนี่ยชอบ Time Crisis แน่ไก่เกมก็คลาสสิกตลอดกาลนะครับ House of Dead มีหลายภาคมากยิงผีสนุกเสมอนี่แลกเหรียญแล้วเด็กเกรียนพร้อม ลุย จริงจังเบอร์ไหนครับ มีดบิน ตายแล้วนะต้องหยอดใหม่ถ้าจะเล่น อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นอ๋อโถ่เอ้ยไม่น่าเลยเออเลยแพ้เลย
เกมลิงนี่เรียกว่าเซียนได้เลยไหม
ครั้งแรก <laughs> เล่นครั้งแรก
เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่
ไม่ไหวแล้ว
เรียกว่าจริงจังว่ายน้ำเหรอต้องว่ายน้ำพี่เหรอนี่ไงเร็ว โอ้จะตาย ตายห่าแล้วโอ้โห ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่านะครับบรรยากาศเมืองเขาก็ยังคึกคักกันอยู่เลยร้านอาหารร้านอาหารก็เปิดกันเริ่มไปหมดเป็ดอย่างที่บอกนะครับเมืองนี้เขาดังเรื่องเป็ดอันนี้หมูขาหมูตอนนี้เกือบห้าทุ่มนะฮะเมืองเขาก็ยังคึกคักกันอยู่เลย